นิทานเรื่อง ทานปรมัตถบารมี อานุภาพการให้ทานของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นกระต่ายบัณฑิต เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยสิริราชสมบัติในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นกระต่ายป่า อาศัยอยู่ในป่าเชิงเขาริมธารแห่งหนึ่ง ยังมีสัตว์ที่เป็นเพื่อนอีกสามตัว คือลิง หมาจิ้งจอก นาค ทั้งสี่ตัว เป็นเพื่อนรักใคร่สนิทสนมกันมาก อยู่ร่วมกันดุจพี่น้องร่วมอุทรก้อนเลือดเดียวกัน ต่างก็ไปหากินในถิ่นที่ตนถนัด ตกเย็นก็กลับมาอยู่ร่วมกัน กระต่ายบัณฑิตแสดงธรรมให้โอวาทแก่สัตว์ทั้งสามนั้นว่า เราทั้งหลายควรให้ทาน สมาทานอุโบสถศีล คือศีลแปด สัตว์ทั้งสามก็รับคำสอนด้วยดี และพากันประพฤติปฏิบัติตาม อยู่มาวันหนึ่ง กระต่ายโพธิสัตว์จึงบอกแก่สัตว์ทั้งสามว่า พรุ่งนี้เป็นวันเพ็ญ เป็นวันอุโบสถ คือวันพระ เราทุกคนควรสมาทานอุโบสถกันเถิด ผู้มีศีลให้ทานแล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ ท่านทั้งหลายจงให้อาหารแก่ผู้ต้องการก่อน แล้วจึงบริโภคภายหลัง สัตว์ทั้งสามรับคำกระต่ายบัณฑิตว่า สาธุ พอวันรุ่งขึ้น สัตว์เหล่านั้นพากันสมาทานอุโบสถศีลตามความตั้งใจของตน นาคไปเที่ยวแสวงหาอาหารที่ฝั่งแม่น้ำคงคาแต่เช้าตรู่ พลานเบ็ดคนหนึ่งเอาเถาวัลย์ร้อยปลาตะเพียนเจ็ดตัว ฝังดินไว้แล้วลืมปลานั้นทิ้งไว้ นาคมาถึงที่นั้นได้กลิ่นปลา จึงคุ้ยทรายออกมา เห็นปลาแล้วยกขึ้นประกาศสามครั้งว่า เจ้าของปลาเหล่านี้อยู่ที่ไหนหนอ เมื่อไม่มีเจ้าของมารับเอา จึงข้าไปยังที่อยู่ของตน คิดว่าถึงเวลาอาหาร เราจึงจะกินปลาเหล่านี้ และแจกแก่ผู้ประสงค์ต่อไป แล้วระลึกถึงอุโบสถศีลที่ตนได้สมาทานไว้แล้ว ม้าจิ้งจอกสมาทานอุโบสถศีล แล้วออกแสวงหาอาหารแต่เช้าตรู่ ไปพบเนื้อสองไม้ เหี้ยย่างหนึ่ง นมส้มหม้อหนึ่ง ในกระท่อมร้างแห่งหนึ่งของคนเฝ้านา แล้วประกาศหาเจ้าของสามครั้ง เมื่อไม่มีเจ้าของจึงนำของเหล่านั้นสู่ที่อยู่ของตน คิดว่าถึงเวลาอาหารจะกินของเหล่านี้ และแจกแก่ผู้ที่ต้องการต่อไป แล้วระลึกถึงอุโบสถศีลที่ตนได้สมาทานไว้ ลิงสมาทานอุโบสถศีลแล้วเที่ยวไปตามป่า พบมะม่วงสุกอารามอยู่ในป่าใหญ่ ประกาศหาเจ้าของสามครั้ง เมื่อไม่มีเจ้าของมา จึงนำผลมะม่วงมายังที่อยู่ของตน คิดว่าถึงเวลาอาหารก็จะกินมะม่วงเหล่านี้ และแจกแก่ผู้ต้องการต่อไป แล้วระลึกถึงอุโบสถศีลที่ตนสมาทานไว้ กระต่ายโพธิสัตว์ พอรุ่งเช้าก็สมาทานอุโบสถศีลตามที่ตนได้สั่งสอนเขา แล้วคิดว่าถึงเวลาอาหารเราจะออกไปกลางทุ่ง หาหญ้าแพรกกินตามปรารถนา จึงพักอยู่ระลึกถึงอุโบสถศีลที่ตนได้สมาทานไว้แล้ว คิดว่าเราไม่อาจให้หญ้าแพรกใครกินได้เลย และเราก็ไม่มีข้าวสุกข้าวสาร หรือถั่วงาอย่างใดอย่างหนึ่งเลย เรามีแต่ตัวแท้ๆ แต่ถ้ามียาจกมาหาเรา เราก็จะให้เนื้อร่างกายเรานี่แหละเป็นทาน ด้วยอานุภาพแห่งศีลของพระโพธิสัตว์นั้น อาจของท้าวสักกะเทวราชแสดงอาการร้อน ก็การที่อาจของท้าวสักกะเทวราช จะแสดงอาการร้อนนั้น เพราะเหตุสี่ประการคือ หนึ่ง ท้าวสักกะเทวราชจะสิ้นอายุขัย สอง ท้าวสักกะเทวราชสิ้นบุญ สาม เมื่อสัตว์อื่นซึ่งมีอานุภาพมากกว่าจุติมาอุบัติร่วมอยู่ สี่ เพราะอานุภาพแห่งศีลของสมณพราหมณ์ผู้ตั้งอยู่ในธรรม ส่วนคราวนี้เป็นเพราะอานุภาพศีลของกระต่ายโพธิสัตว์ เมื่อท้าวเธอทรงรำพึงเรื่องนั้น ก็ทราบด้วยทิพยจักษุ ทรงพระดำริว่า เราจะทดลองพญากระต่ายดูว่าจะจริงดั่งคำปรารภหรือไม่ จึงเสด็จไปยังสถานที่ของสัตว์ทั้งสี่นั้น ทรงแปลงเพศเป็นพราหมณ์เฒ่าเข้าไปหานาคก่อน กล่าวว่า ท่านผู้เป็นบัณฑิต หากข้าพเจ้าจะพึงได้อาหารอิ่มแล้ว จะได้รักษาอุโบสถศีลบำเพ็ญสมณธรรมได้ตามปรารถนา นาคกล่าวว่า ดีแล้วท่านพราหมณ์ ข้าพเจ้ามีปลาตะเพียนอยู่เจ็ดตัว ท่านจงรับอาหารตามมีตามเกิดนี้ไปปิ้งกิน แล้วเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าเถิด อินทพราหมณ์เข้าไปหาหมาจิ้งจอกบอกความประสงค์ว่า ต้องการอาหาร หมาจิ้งจอกบอกว่า ท่านพราหมณ์ อาหารของเราคือเนื้อย่างสองไม้ เหี้ยย่างหนึ่งตัว นมส้มหนึ่งหม้อขอท่านจงบริโภคอาหารตามมีตามเกิด แล้วเจริญสมณธรรมตามอัธยาศัยเถิด อินทพราหมณ์เข้าไปหาลิง และบอกความประสงค์ว่าต้องการอาหาร ลิงจึงบอกว่า ท่านพราหมณ์ข้าพเจ้ามีมะม่วงสุกอร่อยมากหายากในแถบนี้ ทั้งน้ำเย็นใสสะอาดจืดสนิท ชื่นอกชื่นใจ ขอท่านจงบริโภคอาหารเหล่านี้ แล้วเจริญสมณธรรมตามอัธยาศัยเถิด อินทพราหมณ์เข้าไปหากระต่ายโพธิสัตว์ พอกระต่ายได้เห็นก็ร้องทักแต่ไกลว่า ท่านพราหมณ์ เชิญทางนี้ ท่านมีความประสงค์สิ่งใดจงบอกสิ่งนั้นเถิด อินทพราหมณ์บอกว่า เราต้องการอาหาร เรายังไม่ได้บริโภคอาหารเลย หากท่านมีก็ขอได้โปรดให้อาหารแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด กระต่ายโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความแช่มชื่นยิ่งนักพูดว่า ท่านพราหมณ์ท่านมาถึงเราเพื่อต้องการอาหารนั้นแล้ว เราจะให้อาหารแก่ท่านตามปรารถนา วันนี้เราจะให้อาหารที่ไม่เคยให้ใครมาก่อนเลย เราตั้งใจไว้แล้ว ท่านเป็นผู้มีศีล ท่านคงไม่ฆ่าสัตว์ตัวเป็นให้ตาย ขอท่านจงไปหาฟืนมาก่อไฟให้ลุกโพลงไว้คอยท่าเราเถิด เมื่อได้ที่ดีแล้วโปรดบอกเรา เราจะบริจาคเนื้อตัวของเรา จะกระโดดเข้ากองไฟ เมื่อตัวเราสุกดีแล้วท่านจงนำออกมากินเถิด แล้วกล่าวต่อไปว่า ท่านพราหมณ์ เราไม่มีถั่วงา ไม่มีข้าวสุกข้าวสาร เราเป็นกระต่ายป่ามีแต่หญ้าเป็นอาหาร อาหารเช่นนั้นท่านบริโภคไม่ได้ เรามีตัวเรานี่แหละ เมื่อเราเผาตัวสุกแล้ว ท่านจงกินเนื้อสุกนั้น แล้วบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่านี้เถิด ท้าวสักกะเทวราชทรงสดับถ้อยคำกระต่ายโพธิสัตว์แล้ว จึงเก็บฟืนในบริเวณนั้นมาสุมเป็นกองไฟให้ลุกโพลงขึ้น แล้วบอกกระต่ายโพธิสัตว์ กระต่ายโพธิสัตว์ลุกขึ้นสลัดขนสะบัดตัวถึงสามครั้ง จนแน่ใจว่าไม่มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอาศัยอยู่ ตั้งใจบริจาคร่างกายและชีวิตให้เป็นทาน มีความปรีดาปราโมทย์ปานว่าจะได้สิ่งต้องใจ ได้โอกาสแล้ว กระโดดเข้ากองไฟกำลังคุโชนทันที ปานดังพญาหงส์เหมราชโผลงสู่สระบัวฉะนั้น ด้วยเหตุแห่งชีวิตบริจาคนั้น ไฟไม่อาจทำให้กระต่ายร้อนได้เลยแม้แต่น้อย แม้แต่ขุมขนในร่างกายของพระโพธิสัตว์ ก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเลย ในลำดับนั้น กระต่ายโพธิสัตว์ก็ร้องเรียกอินทพราหมณ์ ท่านพราหมณ์ ไฟที่ท่านก่อนี้ ทำไมจึงกลับกลายเป็นไฟเย็นไปเล่า ไฟนี้ไม่อาจทำความร้อนเลยแม้แต่ขุมขนเดียว นี้มันเรื่องอะไรกัน ท้าวสักกะเทวราชจึงตรัสว่า ท่านบัณฑิต เราไม่ได้เป็นพราหมณ์ดอก เราเป็นสักกะเทวราช ตั้งใจมาทดลองท่านว่า จะจริงจังดังความจริงใจของท่านไหม กระต่ายโพธิสัตว์จึงบรรลือสีหนาทว่า ขอเดชะ พระอาญาไม่พ้นเกล้า ขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดหยุดก่อนเถิด หากว่าโลกสันนิวาสแม้ทั้งสิ้นใครจะพึงทดลองข้าพระพุทธเจ้า ด้วยเรื่องทานไซ เขาจะไม่พบเลยว่า ข้าพระพุทธเจ้านี้ จะไม่ให้ทานเลยเป็นอันขาด เพราะข้าพระพุทธเจ้าพอใจในทานยิ่งนัก ท้าวสักกะเทวราชจึงตรัสว่า ท่านบัณฑิต ขอคุณธรรมข้อนั้นของท่าน จงปรากฏอยู่ตลอดกับทั้งสิ้นเถิด แล้วทรงเอาภูเขาลูกหนึ่งมาเป็นปากกา เอาน้ำในมหาสมุทรมาเป็นน้ำหมึก เขียนรูปกระต่ายไว้ในดวงจันทร์ แล้วอุ้มกระต่ายโพธิสัตว์กลับมายังที่อยู่ ณ ลานหญ้าแพรกอันอ่อนนุ่มดุจพรมขนสัตว์ ภายใต้พุ่มไม้เล็กๆนั้น เรื่องนี้แล เป็นต้นเหตุให้เห็นรูปกระต่ายในดวงจันทร์ในวันเพ็ญ เมื่อท้าวสักกะเทวราชจอมดาวดึงส์พิภพ จัดการสมพระประสงค์แล้ว ก็เสด็จกลับยังทิพยวิมานของพระองค์ทันที สัตว์ทั้งสี่ต่างอยู่ด้วยกันด้วยความรักสมัครสมาน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ต่างร่าเริงบันเทิงต่อกัน พากันสมาทานศีล ประพฤติพรหมจรรย์ตลอดชีพ ตายแล้วก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ชนี้แล บารมีที่พระโพธิสัตว์คือกระต่ายบัณฑิตได้บำเพ็ญมานี้ จัดเป็น ทานปรมัตถบารมี ปรมัตถบารมีชั้นสูงสุด คือเสียสละชีพเป็นทาน